เล็กมันเปียก
โอ้โห
อ่ะ
แม่เปียก
เล่นอีกเล่นอีก
อันนี้แหละเป็นไรละอันนี้แหละ
อ่ะเปิด
ใหญ่ๆหน่อยก็ได้
ปิดไฟก่อน
อ่าเบิ้ลรอบสองเบิ้ลรอบสอง
ช้อนเล็กก็มีช้อนนั่น
รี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 วาย
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยชัดเจน
ปันปันงงแล้วอะไร
เล่นบ้านเราเองอ่าอ่าอ่า
เห็นหน้าชัดดี
เอาทางนี้ทางนี้ใกล้ๆดู
ใกล้ๆน้องปันจะได้เป่าได้ไง
อ๋อ อ๋อเอาเอาแสง มีแสงเยอะๆ Happy birthday
Day to you
อยู่ไหน
เต้นด้วยเต้นด้วย Happy birthday to
อ๋อต้องปิดไฟ
ยังไม่ปิดไฟยังไม่ปิดไฟ
you
เออมองมองไฟ
ไปปิดไฟ ทำไมไม่มืดทำไมไม่มืด
มองไฟก่อน
เอ้
มองไฟเอาใหม่
มา Happy birthday to you ไหนมาปิดไฟแล้วเต้นแล้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ตลกวันนะ Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ดับแย่ว่ะ
อ้าวเทนมาตรงนี้
Happy birthday Happy birthday
เทนมาตรงนี้เทนมาอ่ะ แม่มายืนตรงนี้ ปิดไฟ
Happy birthday to you ชยโย
อ่ะหอมแก้มแม่หน่อยหอมแก้มแม่หอมหอม
เแก้มแม่
อ่ะหอมก่อน
หอม
เอ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกหอมอีกหอมอีกหอมอีกเย้
เออ
เอาเปล่าเปล่าเปล่า
เอาปลาเค้กปลาเค้กปลาเค้ก
เป่าได้แล้วเป่า
คือโอ้
เอาอีกอีกแรงแรง
อีกอีก
หมดแรง
เอ้
อีกทีอีกที
ย เอ้
โอ้ อีกทีอีกทียังไม่หมด
ย
โอ
ผมแม่มึงอะ
้ เป่าดีจังเป่าเป่าเป่า เอาอีกทีอีกที
ไส้มันยาวแล้วไง
เออ
เออเออ้
โอ เก่งจังเลย
เก่งเก่งเก่งตบมือ
เหนื่อยแล้วนะ
ตบมือว้า
เอ
ตบมือตบมือ
๊
ตบมือหน่อยชัยโย
มันดับทำไมอ่ะ
ชัยโย